ดีจากสวิตผมขอพี่ไปแล้ว แล้วมันของใครล่ะเคนาเกลืออะไรเนี่ย มึงทำไมหลายช่องหลายอะไรจังไรหนึ่ง มึงเนี่ยไม่ตื่น ช่องใครล่ะ เยอะแยะมากมายไปหมด หืม หืม <laughs> มึงนี่ก็ไม่ตื่น หลับลึกหลับไหล จะมานาเกลือนาแกอะไร ดูแลสุขภาพและพักผ่อนยาๆอ๋อจะใช้ช่องเพื่อนไลฟ์ มีช่องพงช่องเพื่อนนะเดี๋ยวนี้ โอ้ทุกคนที่ฉันไปฉีดอันนี้มาดีมากเลยนะ มันแฟบลงอ่ะ พี่หมอบอกว่าอีกสักประมาณ 3-4 ครั้งมันจะยุบ จากแต่ก่อนมันนูนมากเลยนะ แต่ก่อนนะมันนูนมากเลยนะ โอ้โหนี่ยุบลงไปเยอะเลยอ่ะมันแฟบเลยอ่ะมันเหี่ยวลง ใช่ฉีดคีลอยด์ใช่ค่ะคีลอยด์ ฉีดคีลอยด์ค่ะเจ็บนะแต่ว่าฉีดแล้วดีจริง ต้องย้ำอีกประมาณสัก 2-3 ครั้ง แต่ก่อนมันนูนอ่ะเพิ่งฉีดครั้งแรกเลยค่ะ ฉีดครั้งแรกไม่ถ้ารู้ว่ามันไม่เจ็บเยอะนะฉีดไปนานแล้ว ผมก็ฉีดคลินิกผมก็ฉีดใช่ค่ะยุบจริงแต่ต้องฉีด แปะเปิดอะไรเอาไม่อยู่หรอก ไปแปะไปอะไรเอาไม่อยู่หรอกค่ะต้องฉีด คีลอยด์ค่ะ ฉีดคีลอยด์ แผลคีลอยด์ที่มันนูนอ่ะ ดิฉันเป็นคนเป็นคีลอยด์ง่าย ก็จะไปฉีดเดี๋ยวฉีดอีกประมาณ 2-3 ครั้งมันก็จะยุบ ต้องฉีดคีลอยด์ แล้วทุกอย่างจะโอเค ใช่ค่ะเจ็บแต่ว่ามันมีวิธีการก็คือโปะยาชาก่อน โปะยาชาค่ะ โปะยาชาตรงคีลอยด์ แล้วก็ค่อยฉีดช่วยได้ในระดับหนึ่ง โปะยาชาดิฉันเป็น2ที่เลยตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นตรงหูก็เป็น ตรง หูเป็นตอนที่ไปอันนี้มา ไป ทำจมูกมา เทคนิคหลังหูเทคนิคหลังหู เป็นง่ายมาก เทคนิคหลังหู <coughs> อ๋อ700นะคะ แต่ของที่ฉันฉีดกับพี่หมออ้ำอะไม่รู้ว่าเขาคิดราคาเท่าไหร่ เอาเป็นคีลอยด์เหรอคุณน้ำมีคีลอยด์เหรอ คุณน้ำมีคีลอยด์เหรอ คุณน้ำมีคีลอยด์เหรอคะจะไปฉีด ฝันดีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแก้มนะคะขอบคุณค่ะส่งของขวัญให้อยู่พี่ส้มส่งให้เยอะมากพี่ชัยวัฒน์ ช่องผมไลฟ์ได้พรุ่งนี้ มึงทำไมอยากจะไลฟ์มึงทำไมอยากจะไลฟ์ TikTok อะไรหนึ่งมึงนึกยังไง ตอนนี้ไปทำอะไรเนี่ยตอนนี้ทำงานอะไรอะหนึ่ง ตอนนี้ทำงานอะไรลูก ตอนนี้ทำงานอะไร สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี 1,300 ท่านค่ะ มีคนถามว่าผม ขับรถหักหลบคางคกแล้วล้อตกถนนติดหล่มเมียด่าผมผิดเหรอ บางทีมันก็ต้องดูระดับความสำคัญนะ ว่า แน่นอนแหละดีการที่ไม่เหยียบคางคกมันก็ดีแต่ถ้ามันต้องแลกกับการที่เราประสบอุบัติเหตุหรือคนที่ไปด้วยกับเราประสบอุบัติเหตุอันไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากัน ก็ต้องตื่นก่อน มึงจะไปหักหลบคางมึงจะไปหักหลบคางคกแล้วมึงตัวเองเอาตัวไม่รอดมันก็เกินไป ก็ต้องตื่นก่อนนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมจ๊ะ 1,300 ท่านที่ดูอยู่ <laughs> มันไม่ค่อยจะตื่นเนี่ยมันไม่ค่อยจะตื่นหลับลึกหลับไหล หักหลบคางคกทำไมอ่ะ พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยพูดจริงหรือว่าพูดเล่นเนี่ย ดันไปด่าไป พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย <laughs> แล้วไปหักหลบคางคกทำไมล่ะโอ้ย นี่ก็ไม่ตื่น ดิฉันน่ะถ้าเจออะไรตัดหน้าดิฉันไม่เบรกเลยนะ ดิฉันไม่เบรกนะ ดิฉันไม่เบรกนะถ้าสมมติแบบน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย แบบกำลังขับไปตัดหน้าอย่างเงี้ยไม่เบรกนะ เบรกไม่ได้เบรกก็อันตรายเราอาจจะซวย มันเป็นโทษของวัฏฏะค่ะมันไม่ใช่โทษของเราเราก็ไม่ได้เจตนา หมามันก็ไม่ได้อยากจะโดนชนหรอกแต่ว่ามันเป็นโทษของวัฏฏะ มาเร็วอ่ะมันเบรกไม่ได้หรอกใครจะไปเบรก ตรุษจีนเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะทุกคนก็เช่นเดียวกันนะ วันนี้วันไหว้เนี่ย วันนี้วันไหว้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ วันนี้มันวันใหม่แล้ว วันนี้วันใหม่แล้วนี่ ใช่ป่ะ ไหว้กันไหมคะไหว้กันไหมคะ FC ดิฉันไหว้ตรุษจีนกันไหมเอ่ย ไหว้ตรุษจีนกันไหม ที่ดูอยู่เนี่ยไหว้ตรุษจีนกันไหม มีใครไหว้ตรุษจีนบ้าง นอนตอนไหนคะอีกสักพักพี่จะลงแล้วอีกแป๊บหนึ่งพี่ลงแล้วตี 1เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน วันนี้พี่ไลฟ์ฉ่ำบ้านผมไหว้ไหว้ค่ะ อ๋อที่บ้านเป็นคนจีนสวัสดีค่ะเพิ่งเลิกร้านค่ะ ไหว้ค่ะเอาไหว้เยอะนะ ของแพงมากมีแต่คนบอกของแพงมากๆเมื่อกี้ไปที่ท็อปก็เหมือนว่าเขาจัดอะไรไม่รู้ จัดโปรเซ็ตของไหว้จัดกันใหญ่เลย มีคนบอกว่าไหว้น้อยลงมันเศรษฐกิจด้วยแหละเศรษฐกิจอะคนเศรษฐกิจ ไงเศรษฐกิจไม่ดีถ้าเศรษฐกิจดีๆก็ ราคาข้าวของไม่แพงมันก็ฉ่ำ แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีใครก็ ใครก็ไม่อยากไหว้เพราะว่ามันของแพง นะยุคนี้ save ได้ก็ต้อง save แต่ของขายเยอะมากเลย save ได้ก็ต้อง save ค่ะ save ได้ก็ต้อง save ข้าวของแพง ไก่บ้านต้มโล350โอ้350เอาเรื่องนะ เศรษฐกิจจะไม่กลับมาดีอีกแล้วทำไมอ่ะ ทำไมคะพี่ทำไมถึงบอกว่าเศรษฐกิจจะไม่กลับมาดีอีกแล้วเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรคะ ปีที่แล้วไหว้ค่ะปีนี้ไม่มีโอกาสไปหาซื้อของติดงาน เดี๋ยวผมไลฟ์สด TikTok เล่นก่อนโอเค ไปไลฟ์เลยลูกเดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วแป๊บหนึ่ง อืม อืม อืมอืมอืม ถ้าไลฟ์เดี๋ยวพี่แวะไปเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวพี่เข้าไป เดี๋ยวพี่เข้าไปดู พี่ไลฟ์เล่นอีกแป๊บนึงก่อน พี่แพรนอนตอนไหนอีกสักพักพี่ก็จะนอนแล้วเจนลบทำไมยังไม่นอนอ่ะลูก เจนลบอยู่ไหนคะ เจนลบอยู่เขื่อนหรือเปล่าเจนลบอ่ะ เจนลบจะไปไลฟ์สดครับ เออไป ไลฟ์สดฉ่ำๆเดี๋ยวนี้เขามี F ส่ง FC แล้วนี่เดี๋ยวนี้ เขามี F ส่ง FC แล้วเลิศเก๋ ไรเดอร์กำลังจะหมดยุคทำไมอ่ะ ทำไมไรเดอร์จะหมดยุคอ่ะเพราะอะไร ไรเดอร์ดีไม่ใช่เหรอ ทำไมไรเดอร์จะหมดอยู่ อ๋อค่ารอบมันต่ำน้องนิกไลฟ์อยู่เจ้านิกเขาไลฟ์ของเขาทุกวันอยู่แล้วค่ะเจ้านิกเขาไลฟ์เขาประจำ เขามี F ส่ง FC เขาก็ไลฟ์ของเขาไปฉ่ำ อยู่ต่างจังหวัดได้ราคาใช้จ่ายไม่ค่อยสูง อยู่ต่างจังหวัดดีกว่า ค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะทุกคนดิฉันแบบถ้าไม่ติดเรื่องที่ว่าไปซื้ออะไรเองอ่ะแทบแบบค่าใช้จ่ายดิฉันก็ไม่ค่อยมีเลยนะอยู่บ้านอ่ะ มีแค่ที่รับผิดชอบที่เป็นเรื่องก็คือค่าน้ำค่าไฟที่ดิฉันแบบดูแล โอ้ดูเนี่ยเห็นไหมจะไม่เจ๊จ้อถึงอยากไลฟ์กับดิฉันทุกคนดู เลย เนี่ยเมื่อกี้ PK อ่ะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอ่ะ ดูดิ เข้าใจยังทำไมเจ๊จ้อนาง ต่อให้แบบดิฉันจะหยอกนางขนาดไหนนางก็ไม่ด่าดิฉัน เพราะว่าดิฉันเป็นแหล่งรายได้ทางหนึ่งให้นาง ดิฉันเป็นแหล่งรายได้นะของนางช่องทางหนึ่ง นางก็เลยไม่ค่อยอยากวีนดิฉัน นะ ทุกคนเคยเห็นเจ๊จ้อวีนดิฉันปะล่ะ ทุกคนเคยเห็นเจ๊จ้อวีนดิฉันปะล่ะ ดิฉันเป็นแหล่งทำมาหากินนะ ดิฉันเป็นแหล่งทำมาหากินของนางนะ PK กับดิฉันนะดูสิ ไม่ ถ้า PK กับคนอื่นน่ะมันเฉยๆใช่ไหมล่ะอันนี้พูดตรงๆอันนี้พูดตรงๆถ้า PK กับคนอื่นน่ะมันเฉยๆแต่ถ้า PK กับดิฉันใช่ไหมแล้วชนะดิฉันได้อ่ะคนส่งเขาก็รู้สึกแบบสะใจคนส่งของขวัญน่ะ มันก็เหมือนเราแหละเวลาเราดิฉันก็เป็นนะเวลาแบบปัดปัดไปเจอช่องที่แบบคนดูน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็แบบ ไปช่วยเขาเงี้ยมันสะใจนะเวลาแล้วก็เขาชนะอย่างเงี้ยมันสะใจ ถ้าคนแบบคนช่องไหนคนดูเยอะอยู่แล้วคนเปย์เยอะเราจะไม่ค่อยอยากส่งของขวัญให้ แต่ถ้าช่องไหนคนดูไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ย ช่องคนดูน้อยไป PK กับช่องคนดูเยอะ ดิฉันแบบจะชอบแบบ ไปช่วยช่องที่คนดูน้อย แล้วเวลาเขาชนะมันสะใจดี มันมีนะคนอย่างเงี้ย เนี่ยดิฉันก็ไม่แปลกใจอ่ะ จริง เจนลบคนน้อยสุด อะไรเจนลบลูกแม่ ไหนขึ้นไลฟ์สิลูก ไหนขึ้นไลฟ์สิเอาหน้ามาให้แม่ดูหน่อยสิแล้ว คิดถึงลูกชายจังเลยเนี่ย คิดถึงลูกชายจังเลยเนี่ย ขึ้นไลฟ์สิลูก ขึ้นไลฟ์แล้วมา PK กับแม่แล้ว เดี๋ยวก็ขอไลฟ์กับลูกชายก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ช่วงสิ้นเดือนพอดีป้าจ้อปังมาก เอ้า PK แป๊บเดียวได้ 2,000 น่ะ อ่ะ PK แป๊บเดียว PK แป๊บเดียวเมื่อกี้ได้ 2,000 ขนาดเจ๊จ้อยังได้ 2,000 น่ะ แล้วคุณคิดเด็เมื่อกี้ดิฉัน PK เดี๋ยวเอาไปแจกอั่งเปาให้หมดพรุ่งนี้ เอาไปทำบุญดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ เพราะว่าได้อั่งเปามาจากของอันนี้เลิศนะซองเลิศอั่งเปาของ อะไรวะ ดีออ่ะ ดีอเขาให้ซองอั่งเปามา10 ซองอ่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่อั่งเปาดีกว่า เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูซองอั่งเปาก่อน ซองอั่งเปาเขาสวยนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันหาซองอั่งเปาแป๊บหนึ่ง ที่ไหนวะ นี่ ของดีอ ของดีอดีอให้มา นี่ ซองอั่งเปา นึกขึ้นได้ ซองอั่งเปา เขาให้มา10 ซอง นี่ไง โอเคนะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ นี่ เลิศอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ซอง สวยๆ เก๋ๆ แจกอั่งเปาดีกว่า นี่ ดีอ โอ้พี่ชัยวัฒน์ยังจะเอาอีก ซื้อกระเป๋าหมดไป150,000ได้ซองเปล่ามา10 ซอง นะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ พรุ่งนี้แจกอั่งเปาดีกว่า 10 ซอง เก๋เนาะน่าจะขอเข้ามาสัก20น่าจะขอเข้ามาสัก20 30ซองสวยอะไม่อยากใช้เลยอะ ซองสวยไม่อยากใช้เลย อ๋อเจนลบไลน์แล้วเหรอ เดี๋ยวมันก็ส่งคำเชิญมา เดี๋ยวมันก็ส่งคำเชิญมา หลับลึกหลับไหลกันแต่ละคน10 ซอง สวัสดี 1,200 ท่านนะคะ สวัสดี 1,200 ท่านนะคะ อ้าวไม่ได้เหรอ ดิฉันปิดคำเชิญไว้เหรอ เดี๋ยว อ้าวเหรอ เดี๋ยว ดิฉันไม่ใช่เพื่อนกับมันเหรอดิฉันก็เป็นเพื่อนกับมันอยู่นะ เดี๋ยว ช่องมันมีชื่อว่าอะไรบ้างคะทุกคน ช่องเจ้าเจนลบมันชื่ออะไรบ้างนะ ช่องเจ้าเจนลบมันชื่ออะไรบ้าง ช่องเจนลบมันชื่ออะไรบ้างนะเดี๋ยวหาก่อน G E N G E N R G E N เจน G เหรอ G E N เอาทำไมมันขึ้นว่าไม่ได้อยู่ในไลฟ์ล่ะ ฮะทำไมมันขึ้นว่าไม่ได้อยู่ในไลฟ์อ่ะ หล่อนก็ไม่ตื่น หล่อนไปขึ้นใหม่ไปหล่อนไปขึ้นใหม่ <laughs> อีเจลบนี่ อีเจลบเนี่ยมันไม่ตื่นนะมันหลับลึก อืม ติดตามกลับแล้วจ้า ติดตามแล้วจ้าทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ เจลบไม่ต้องร้องไห้